พูดถึงข้อเมื่อกี้หน่อยมิ้น
แอบจับมือมีใจ
ใจ
ใช่แบบมีใจอย่างงี้คือแบบเฮ้ยเดี๋ยวแฟนรู้นะ
พี่โอ สองคนเปลี่ยนฝั่งกันครับ
หน้าทางนี้แล้วแพ้แพ้เป็นไม่แพ้ <laughs> กลัว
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 โอเคพร้อมนะฮะข้อที่สองถามถามว่าข้อใดคือวิธีวัดขนาดพี่จูเพื่อนำไปซื้อถุงยางมาสวมและสอดใส่หูจิ๋วกอไก่นะฮะนำสายวัดมาวัดรอบพี่จูแล้วดูว่าได้กี่มิลลิเมตรจากนั้นนำไปหาร
เออเออ
สองจุดห้า ก็จะได้ขนาดถุงยางหรือว่าขอไข่นำสายวัดมาวัดรอบพี่จูที่แข็งแรงได้ที่แล้วแล้วดูว่าได้กี่มิลลิเมตรจากนั้นนำมาหาร ศูนย์จุดสอง ก็จะได้ขนาดถุงยางหรือว่าคอควายนำสายวัดมาวัดรอบพี่จูที่แข็งแรงเปล่งปลั่งได้ที่แล้วแล้วดูว่าได้กี่มิลลิเมตรหลังจากนั้นนำไปหารสองก็จะได้ขนาดถุงยางถ้าพร้อมแล้วนะฮะสาม สอง หนึ่งตอบฮะตอบฮะตอบว่า
ข้อคอควายนำพี่จู่ที่แข็งเปล่งปลั่งแข็งแรงแล้วนำไปหารสอง
ต้องบอกก่อนเลยนะคะขอบคุณครูอังคณาที่สอนคณิตศาสตร์กูเขาสอนคณิตศาสตร์เราตอนอนุบาล
เขาสอนวัดกระจู
อะไรวะ
ขอตอบข้อ เอาอ่านว่า
ไม่ถึง
ขอไข่ค่ะ
ขอไข่
ต้องเอ่อให้น้องกระจูแข็งตัวก่อนแล้วก็นำสายรัดไป ม้วนรอบค่ะนำเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะมาหารสองค่ะจบ
โอเคฟันธง
ก็ได้ค่ะ
และข้อที่ถูกต้องสำหรับข้อนี้นะฮะก็คือข้อ ข้อควาย กึ่งผิดกึ่งถู
อีกแล้ว
ก
กึ่งดิบกึ่งสุก
อันนี้ได้ไปหนึ่งคะแนน
อุ้ยไม่ตอบละ
เคยวัดปะ
ไม่เคยวัดแต่มีคนวัดให้
ข้อต่อไป
สาระเรื่องเซ็กส์ การซื้อถุงยางอนามัยไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นผู้ชายซื้อเพียงเท่านั้น ผู้หญิงก็สามารถซื้อให้ได้เช่นกัน แต่ต้องรู้ขนาดที่เหมาะสมกับพี่จูเสียก่อน ซึ่งการวัดนั้นขั้นแรกต้องทำพี่จูให้แข็งแรงเปล่งปลั่ง จากนั้นนำสายวัดมาพันรอบพี่จู จากนั้นดูเลขฝั่งมิลลิเมตรว่าได้กี่มิลลิเมตร และนำไปหารสองก็จะได้ขนาดของถุงยางที่เหมาะสมกับพี่จูของเราแล้ว